และตอนนี้นะคะเราก็จะอยู่ในตลาดนัดแล้วนะคะ เราจะมี 1,000 บาทนะคะ ที่เราจะไป Shopping กัน2คนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามมาดูเลยค่ะ ว่าเราจะได้อะไรบ้างเนาะ ตูน
คะ
นี่เลยค่ะปลาหมึก
อยากกินปลาหมึก
ใช่ใช่อยากกิน ลองดูไหม
ป่ะป่ะป่ะ
เอาเลย
พี่จ๋าหิวแล้วนะคะตอนนี้ เอาเลยค่ะสั่งเลย
สั่งแล้วนะคะ เอามาแบบชิมดูก่อนนะ
ชิมดูก่อนชิมดูก่อน ได้แล้วนะคะให้พี่จ๋าชิมก่อน
แหมเผ็ดหน้า
<laughs> ลุ้นลุ้นว่าจะแซ่บไหม เป็นไงพี่
อร่อยนะคะก็แบบ ซีฟู้ดอะ ปลาหมึกก็จะแบบกรุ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 บอะไรอย่างเงี้ย
น่ากินมากเลย
พอได้น้องตูนต้องชิมแล้วชิมก่อนชิมก่อน
เดี๋ยวหนูชิมเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะให้พี่จ๋าป้อน ไป Shopping ต่อ ทุกคนเราเดินมาเจอร้านเป็นแบบ ถุงผ้าร้านหนึ่งนะใบละ100เองน่ารักมากเลยเดี๋ยวเข้าไปดูกันพี่จ๋าไปดูละ น่ารักมาก พี่จ๋าอยากได้ถุงผ้ามาใส่ของหน่อย
เอาสีอะไร
เอาสีอะไรดี
ก็จะ100 บาท
สรุปเราได้แล้วนะคะเป็น I don't care เดี๋ยวเราจะ
ที่ร้านไม่มีถุงให้นะใช้เลยนะใช้เลยใช้เลย
ใช้เลยค่ะเดี๋ยวใช้เลย
ได้ค่ะ ได้แล้วนะคะน่ารัก
น่ารัก
ผ้าดีมากนะการเย็บดีด้วย
ใช่น่าจะใส่ของได้เยอะนะคะกว้างมากใหญ่มาก เราได้กระเป๋าผ้าแล้วนะคะพี่จ๋าบอกว่า ชุดร้านฝั่งตรงข้ามก็สวย เดินไปดูก่อน สวยจริงทุกคน ราคาไม่แพงนะ แบบเป็น colorful สีสันเยอะมากเลย
สวยนะ
ดูไหม
ตัวละ390
ไม่แพงนะ
ไม่แพง
เพราะว่ามันเป็นชุดแบบคล้ายๆชุดทำงานเนาะ
ใช่ ถ้าเปิดอินสตาแกรมมันจะประมาณ790อยู่นะ
ใช่
590อะไรเงี้ย
อยากได้เสื้อแขนยาวอยู่ค่ะพี่ เนี่ย แต่ดูเสื้อแขนยาวกัน เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็เจอร้านหนึ่งเป็นแบบเสื้อผ้ามินิมอลเนี่ยค่ะ น่ารักมากเลย แล้วตัวละ100เองนะ มาดูพี่สาเลือกอะไร เท่าไหร่อ่ะพี่
50 บาท 50 บาทนะคะ
50 บาท หมดนี้เลยเหรอทั้งราวเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
เอาไปใส่นอนได้นะ เพราะว่าเนื้อผ้ามันดีจริงๆทุกคน
เกี่ยวไหม
แวะมาได้นะคะ ร้านพี่เขาขายไม่แพงเลย กางเกงถ้าแบบขายาว120สีนี้ก็สวยนะพี่
น่ารักนะ
น่ารัก
เอาปะ
เอาเลย แต่เราไปเลือกกางเกงก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปเปิดดูที่ห้องว่าเราจะได้สีอะไร ได้แล้วนะคะ ทั้งหมดกี่ตัวที่เราเอามา
ได้มา4 ตัว200 บาท
คนละ2ตัวเนาะ
ใช่เราไปไหนต่ออ่ะ
ไป Shopping ต่อไหม อยากได้แบบ
โอเค
อะไรน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กหน่อย
ไปดูพวกเครื่องประดับไหม
ได้ค่ะปะ ร้านพี่เขามีกระเป๋าด้วยนะทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลย
หมดแล้วใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วนะคะทุกคน
ไหนคะ สวยมาก
เดี๋ยวจะไปลอง
เดี๋ยวไปลองที่ห้องก็ได้
ที่ห้องนะคะ
ไป
ไปค่ะ ไปช็อปต่อ
เราจะช็อปต่อตังค์หมดหรือยัง
ตังค์จะหมดแล้วนะทุกคน1,000คือแบบของก็ได้เท่านี้แหละ นอกนั้นคือแบบซื้อกินหมดเลย
ไป
ไปดูข้างในไหม
ไปข้างในก็ได้ค่ะ เราเดินมาถึงโซนของกินแล้วนะคะ ของกินเยอะมาก เดี๋ยวเราว่าจะหาอะไรรองท้องนะคะ เติมพลังสักหน่อยเพราะว่าเราเดินมา รอบแล้วนะ ถามพี่จ๋าก่อนอยากกินอะไร พี่กินอะไร
เจอแล้ว
คือ
ไส้กรอกแดงทอดแบบชอบมากต้องลอง
โอ้โห คนเยอะมาก
ว่าน้ำจิ้มเขาจะอร่อยไหม
ปะ
เอาเลยไหม
ที่เขาแบบ ทอดสดๆใหม่ๆเลย
ผสมแยกนะ
ไหนพี่จ๋าสั่ง
เอาผสมหนึ่งชุดค่ะ คนนะคะ
พี่ชิมไหม
ชิมชิมค่ะ ต้องชิม
แอบแอบก่อน
ชอบกินมากเลยลูกชิ้นแดง
โอ้คนเยอะ
อืม
เป็นยังไงบ้าง
อร่อยนะ พี่จิ้มน้ำจิ้มเขาดูก่อน
คนตอนนี้ก็ จะมืดแล้วใกล้ค่ำแล้ว ไป Shopping กันต่อค่ะ เราก็เดินออกมาข้างนอกต่อนะคะ ตอนนี้ บรรยากาศก็ เริ่มจะเย็นเริ่มค่ำแล้วนะ โซนนี้ก็จะแบบเป็นแนววินเทจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของแต่งบ้าน ก็มี ของใช้ พวกจานชามนะคะ เดี๋ยวว่าจะเข้าไปดูจานชามหน่อย พี่เดี๋ยวเราแวะร้านนี้หน่อยค่ะ มีจานชามเผื่อเราแบบทำอาหาร
แต่ว่ามันคือบรรยากาศมันก็จะต่างจากแบบก่อนโควิดอะที่แบบแทบจะไม่มีที่เดินเลยนะคะ
ใช่
ตอนนี้ก็คือแบบ
แต่ตอนนี้ก็คือโอเคโล่งหายใจสะดวกอยู่ค่ะ
คือโล่งอะแต่ก็พอมีคนทยอยมาเดินแล้วอะเนาะ มาดูถ้วยกันระวังนะคะ
ใช่
นี่
อันนี้เอาไว้ใส่แบบพวกขนมมากะลองอะไรพวกนี้
อืม
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ราคาก็ไม่แรงนะพี่ เนี่ยค่ะ อย่างจานใบใหญ่ๆแบบเนี้ย ก็ประมาณแบบ40 บาท 50 บาทนะคะ เราก็ จะได้ซื้อได้หลายๆใบ แต่ว่าที่นี่เขาก็มีราคาส่งด้วยนะคะ ถ้าเราซื้อเยอะก็ได้ส่วนลดเยอะเหมือนกัน เดินไปเดินมาก็ เจอร้านชุดนอนนะ พี่เขาขายถูกมาก พี่ทุกชุดคือ100เดียวหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ100 บาท
ถ้าเป็นชุดกระโปรงนี่ก็จะ120 บาท
อ๋อ เฮ้ย แต่พี่เขาขายไม่แพงทุกคน
ขายาว
อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดู อันนี้เป็นชุดกระโปรง แล้วก็มีขายาว150ลายน่ารักมากนะ เนื้อผ้าดีด้วย โอ้โอเคเลยใส่นอนน่าจะสบายอะไรค่ะเอาชุดนี้ค่ะ พี่จ๋าจ่ายตังค์นะคะ
นี่ยีนปลอมเลยพิเศษไหมครับ
ตอนนี้เรา move มาอยู่ร้านพรมแล้วนะคะ ร้านพรมพี่เขาขายถูกมากเลยทุกคนเนี่ย อันใหญ่มากนะ150อันนี้ใหญ่มากๆมากๆมากๆ270
อันนี้จริงๆสองอัน
แล้วก็อันนี้2อัน 90 บาท
สองอัน 90 บาท
ใช่ อันละ50พี่เขาลดนะ คือ แผ่นใหญ่อันนี้170ของเราได้เป็นสีพาสเทลนะทุกคน แล้วก็ เราเอาสีเทามาด้วย เป็นสีเทาอันนี้ค่ะ นี่ แล้วก็พี่เขาจะมีสีให้เลือกเยอะมาก สีขาวสีครีม พี่เขากางให้ดูได้หมดเลย แล้วก็หมอนอิงก็มีนะคะ ใบละ100สวยมาก ทุกคนต้องแวะมานะคะร้านนี้ เดี๋ยวเราไปเดินต่อเลย เริ่มมืดแล้ว พลุงพลังมาก พี่พอหรือยัง กลับเลยไหม
ใช่กลับแล้วตอนนี้ก็อากาศดีมากคือแบบ
ใช่ไหมเย็นมาก
เย็นนะคะวันนี้
ดูสิแบบแสงสีสวยมาก ท้องฟ้าก็คือกำลังครึ้มเลย
เดี๋ยวเรา
พี่ได้อะไรบ้าง
โชว์ของ
อะไรขนาดนี้เนี่ย เกิน 1,000ปะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปเปิด เดี๋ยวเราไปเปิดกันที่ห้องเนาะ
โอเค <laughs> เดี๋ยวเราไปเปิดแกะถุงสวนจตุจักรที่ห้องกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้พี่จ๋าไม่น่าจะถือไหวแล้ว ไปเจอกันที่ห้อง